ก็มาแล้ว สวัสดีค่ะ
เราจะอัปเดตต้นไม้เราทุกวัน
โอ้ยเหมือนยังไม่ตื่นอะ
ฝากฟ้ากดไลค์กด subscribe
เราจะไปเข้าแถวแล้ว
ไปกันเลย
เสร็จแล้วก็โน้ตไอ้นั่นไปเลยไม่ใช่เหรอ แต่ดูรูมโอ้โหทุเรศว่ะเฮีย สวัสดีทุกคน
เราไปเข้าแถวสาย
ใช่ วันนี้เราไปเข้าแถวสายนะคะ เพราะเรามันแต่รดน้ำนะคะ
โรงเรียนเราไม่เคยรีบในการเข้าแถวเลยนะคะดูเห็นไหม
อ่า
มาสายเกินไปดู ดูสิคะเขาเข้าแถวกันอย่างเรียบร้อย เห็นปะ ผลงานบ้าวเด็กน้อยทำได้อะอันนี้งานมันเร่งรีบไงเราเลยได้แค่แค่ หุยวุ่นวายมากอ่ะ
ไปเรียนศิลปะ
อายวะ
โชว์ตั้งแต่
What are you เราได้แล้วเลย